สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่พรรณีมาเบิงตลาดยามมื้อเว็นจ้า มาธุระ มาธุระก็เลยมาเบิงตลาดถ่ายตลาดยามมื้อเว็นให้เบิงยามเที่ยงจ้า ตลาดตอนเที่ยงก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้า แม่ค้าก็ยังบ่ทันมาหลาย เริ่มทยอยมา ชมบรรยากาศยามเที่ยงเนาะจ้าเนาะ ยามเที่ยงสาวโรงงานกินข้าวเที่ยงอยู่ในโรงงานจ้าบ่ได้ออกมา แดดจ้าพ่อแม่พี่น้องแดดแดดคัก บ่ทันมีคนมาเดินตลาดจ้า ค่ำกว่านี้ก็คึกคัก สี่โมงห้าโมงแลง เต็มล่ะทั้งแม่ค้าทั้งคนซื้อจ้ะ ตลาดใกล้บ้านแม่พรรณี ห่างจากบ้านแม่พรรณีหนึ่งกิโล กล้วยทอดก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก แม่ค้าก็เริ่มทยอยขนของลงมาแล้วค่ะ เฮ็ดหลา ลง YouTube เนาะบ่แม่นเฟซแหมป้าดกำเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
นี้นะคะ
โอ้กำละห้าบาทพี่น้องเอ้ยกะเพราถือฝนน้ำไหลกะเพราบ้านจ้าหอม
เอากินกิน
หอมเด้มันบ่คือกะเพราตลาดจ้าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยโอ้ยหอมที่เห็นขอกบสมัยเก่าเนาะน่ะสวนโอ้ ปลาได้มาบ่เนี่ยได้เท่านั้นติ
จ้าปลาบ่ไหล
ปลาบ่หลายมื้อน่ะจ้าปลาบ่หลาย มะเขือ มะเขือ โอ้ยหอมกะเพรา กะเพราใส่ต้มยำก็แซ่บเด้อน่ะสวน
เป็นของของพืชได้เนาะ
อืมแม่น เป็นน้ำพันธุ์นี่เป็น เอาคนก็เอิ้นพันธุ์คือกันเด้อลังเทีย ลังเทียคนก็เอิ้นพันธุ์คือกัน
ถ้าว่าเป็นน้ำพันธุ์มันดูบ่ดี
ก็เลยว่าเป็นน้ำแนวเอา
เป็นน้ำแนว
หอมนะวะ
หอมคักกว่านี้ได้เนี่ยหินกว่านี้แหละถ้าบางช่วงแรงๆหินกว่านี้
อืม
ตัดไปนิดนึง
แต่ซ้ำนี่ก็ยังหอมอยู่ นี่ล่ะวิถีของแม่ค้า แม่ค้าตลาดแลงหน้าโรงงานบ้านลาดใหญ่ ก็เริ่มทยอยมาแล้วล่ะจ้าแม่ค้าก็ได้ นี่ยังอีกแล้วนั่น
อัน อันผู้ที่
มะเขือมะเขือ
อันผู้ที่ตายอันผู้ตายนี่ก็บ่เป็นจะไปกินข้าวน้ำเนี่ย เรียนเพิ่นน่ะ ขายไหม อืมจะเป็นห้าร้อยอีก
เข้ากันละชีวิตแม่ค้า <coughs>
โอ้ยเป็นไป
ถนน
ไปรถสามสี่รถนะ
ทั่วที่ได้ทั่วที่ได้เป็นบุญเป็นงานน่ะดิ
ไป เกิดกับปวด
กินข้าวลุงหมดละคนไปซอยงาน
โอ้ยพ่อปั่นเห็นน้ำเพิ่นไหลเถอะ ป้าดบักทั่วดูพี่น้อง
แล้วบักเรื่องน้ำน้ำถึง
โอ
ตัวถูกจะไหนประกบตัวนี้ก็จะ
้ทั่วดู
ที่เห็นยังไงกระโจมขึ้นรถออกจากเดี๋ยวเนี่ย กระโจมออกเดี๋ยวนี้
ว่ามันก็หลายสินค้าเนาะมันก็ลีอยู่เนาะเอ้า
โอ้มันกะลี่
ต้องนั่งดอกเฮ็ดไปมันบ่มีทั่วมีดากดอกขายไปแล้ว
ป้าด
อย่าให้ว่าง แค่นั้นแหละ เอาถุงใส่เอา
โอ้ยแม่มาหากินข้าว
ไปบ่มีใครรู้กันเด้ป้า รู้ตั้งแต่ ป้ากับหลานบ่เอิ้นใครใครมีแต่อีนุชนั่น อีนุชน่ะเห็นบ่อนกันเห็นมุ้งกันกลางบ่อยู่มันโทร มาลง จักเลี้ยวข่อยว่ามันเจ้าบ่รู้บ่นอนเจ้าข่อยบ่เอิ้นใส่ไผอีหลีต้อง เอาแต่นอนนอกเด้ข่อยบ่เข้าไปนอนนอก คันนอนอยู่โซฟาอยู่นอกหลายๆเลยเห็นกลางมุ้งอยู่
ซื้อกับไผก็
นั่นแหละเขา
อืม
อยู่นอนนะสิสิบอกว่าเฮียนสิใจ
จ้าอันนี้ปอกแอ้ข้าวโพดมึงดูพี่น้องข้าวโพดอ่อนจ้า ข้าวโพดอ่อน เด้อคนน่ะ มืออาชีพอ่ะไว้ไว้ชวดเอาชวดเอา
บอกกัน
มีหลายอันหลายอย่างให้ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยให้ได้ซื้อได้หา
มันจะกล้องกัน ไม่ได้กล้องอันเนี้ย
ราคาถูกอีกซ้ำ พออยู่พอกิน
จอดรถแม่
ราคาบ่แพง นั่นนะ
ที่ แตงไข่ตายแต่เนาะเนาะ
ฝักที่เอาอ่อนๆมันมาขายนี่ฝักโตะนั่นมันติ
จ้าผักไตเนาะ
ฝักแรกมันคือบักแตงโมเพิ่นเอามาขายบักแตงโมน้อยบางนึงน่ะเนาะ
บ่แม่นผักแลผักไต
ติเออกับฝักใต้นั่นล่ะ
มันก็มาพร้อมกันเด้นี่
เอ้า มันก็ออกอันนี้แล้วบ่แม่นจังค่อยออกอันนั้นบ่แม่นหรือ
มันก็มาพร้อมกัน
ออกฝักน้อยแล้วจังออกฝักใหญ่บ่แม่นหรือ
ออกออกพร้อมกันเขาก็เอาออกฝักหนึ่ง
เออ
เขาบอกออกมันรีบ
วางหนึ่งหันบ้านโน้นกันตรงเอาแตงโมน้อยมาขายคือกันนะสวนเอ้
มันยาก
ยกินว่าซั่น
เขาก็ดีแท้
เอ้าก็ยังว่าแตงโมน้อยอันเพิ่นว่ามันดกหลายเพิ่นเลยเอาแบ่งเอาเอามาขาย เฮ็ดถุงละสิบบาทถุงละยี่สิบบาทหน่วยใหญ่ปานใดก็บ่แก่นะสวนโอ้ยจะแม่นดีหลายหยังว่า
กินกับหวกแท้
บ้านเฮามีของอยู่ของกินแปลกๆให้กินดีดี
ว้ายในตลาดที่พุ่มก็อยากอายเหรอเด้อ
อืม แม่นสู้อยู่นี่บ่ได้
เอ้ยบัวใหญ่ก็อายเหรอเด้อ
แม่นอยู่นี่หลายกว่าของกินน่ะไปหม้องอื่นนี่บ่ซื้อมาเลย
ราคาก็ดีพร้อม เพราะยังอยู่ขอนแก่นเนาะ
บ่ซื้อมาให้มันหนัก มาเอาอยู่
ชนบทว่าอยู่นี่ของโอเคกว่า
อืม มาเอาอยู่นี่ดีกว่ามีหลายอย่างหลายอย่างให้เราได้เลือกกิน
ถูกพร้อม ของมีหลากหลายพร้อม
แล้วก็ราคาบ่แพง
ย่างมันปีนป่าไปเลยก็ไป
ผู้ใดอะ
นี่ แต่ละร้าน
โอ้ยยาเพิ่นเปียงเนาะเพิ่นมีสิทธิ์ปีนน่ะ
<coughs>
เมื่อเพิ่นเรียก มันเรียกเอาก็เอาก็
ปีนเป็นไรอย่าไปว่าเขาด่าได้นั่น
ก็ได้บ้าน
อันนั้นบ่แจะแม่นบ่เฮ็ดเป็นถุงถุงอันพวกมักบ่แจะก็มีเนาะ
จ้าสิบบาท สิบบาท
เนี่ยจ้ะ มึงดูพี่น้องถุงละสิบบาทพะนะพุ่นน่ะ ตาสะออนอีหลีเด้เดี๋ยวนี้
ยายนี่น่ะเถียงกับเจ
อืม
เจบ่ให้ลง ฐานโลกไหนไม่ให้คนขายลงขายของ
เลาขายอิหยังล่ะ
ยายนี่แหละเถียงกับเจ
<coughs> เลาขายหยังล่ะ
เขาขายปลาหมึกขายกุ้ง
โอ้ <coughs> อืม
บ้านนี้ไม่ใหญ่ไม่น่ะหวง
แม่พวกนี้เด้อสันบ่มาขายติพวกประจำ
ยายดอกไม้นี่หวงเลยไปฟ้องเจ
อืม
ยายดอกไม้กับกลางคือกัน
อืม ต่างคนต่างใหญ่
ใหญ่ยายดอกไม้ก็ใหญ่มาอยู่นี่พับตลาด
อืม
นั่นล่ะ
นั่นมันเข้าบ้าน ตอนนั้นมาแล้ว
จ้ะ
โอ้ยแดดเจ้าจะกินทางใดเนาะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมจ้าช่องแม่พรรณีพาชมพาตลาดพาท่องตลาด ตอนเที่ยงจ้า กำลังเริ่มทยอยมาแล้วแม่ค้ากำลังลงของลงหยัง
ยาย
จักหน่อยนี่ก็คึกคัก
ข้อยเปิดเบิ่งในโทรศัพท์เห็นบ้านเขาก็คิดฮอดบ้านข้อยดีใจหลาย
อืม
ยายกายเราเบิ่งอันนี้เราก็เฮ็ดคือกันเราเฮ็ดเลี้ยวคือกัน
อืม คุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
หาของแซ่บๆแม่เด้อ
เดินทางไปไทยกะ ให้ปลอดภัยบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย
ผู้ใดพวก
ทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืน
ฮะ
อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า